สวัสดีค่ะวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จ้า พบกับอูซางบอยจ้า ตอนนี้กำลังจะลากพ่วงรถไถคันนี้ไปส่งลูกค้าอยู่บ้านสวาย ตำบลจีกแดก อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์จ้า ลูกค้าเพิ่นสั่งเป็นแบบล้อเดียวดำได้จ้า สเปคของพ่วงคันนี้กว้างอยู่ที่เมตรเจ็ดสิบค่ะ ยาวสามเมตร แล้วก็สูงเมตรหนึ่งจ้า ลักษณะการดำ ก็จะข้างตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่ล็อกดำแล้วก็การสะบัดไปในโตค่ะ ก่อนเฮาสิยกดำเฮาต้องปลดสลักออก ช่างเพิ่นจะเจาะไว้แบบนี้สองฝั่งค่ะ ช่วงล่างช่างบอยจะใส่เป็นเพลาของ Nissan Big M จ้า จะใส่เหล็กรางน้ำหนาสี่เสริมด้วยรางรางน้ำหนาสามเป็นตัวเซสซี่ให้อ่าส่วนกระทะก็จะเป็นกระทะก็เป็นกระทะไม้ด้วยค่ะ เป็นกระทะไม้ขอบสิบห้าเป็นยางเปอร์เซ็นต์ที่มีสภาพ อ่าดีค่ะ สามารถใช้งานได้อีกโดนเติบอยู่ อ่าส่วนข้อลากของอูซางบอยช่างเพิ่นจะซับข้อให้แบบนี้ทุกจุดเด้อค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ตัวตรงข้อลากช่างเพิ่นจะใส่อ่า เพลาตันเด้อค่ะ แล้วก็เพลาจะสามารถบิดได้เด้อค่ะบ่แม่นเพลาข้อตายค่ะ สามารถถอดออกได้พร้อม คันนี้ก็จะราคาตอนนี้อยู่ที่ สามหมื่นหกพัน บาทจ้า อ่าก็จะได้บันไดสองข้างแบบนี้มีหมวกด้านบนแล้วก็จะมีกล่องเครื่องมือค่ะ กล่องเครื่องมือสามารถ อ่า ใส่ของได้แล้วก็มีที่ล็อกให้พร้อมค่ะ เพื่อเฮามีของสำคัญ กันหายค่ะ อ่า ลูกค้าเพิ่นสั่งเป็นตัวด้านนอกสีเขียวค่ะ เอ้ยบ่แม่น อ่า ด้านด้านในสีเขียว ด้านนอกเป็นกระบะส้มค่ะ คันนี้ราวบนสามารถถอดได้จ้า เอฟ ซี คนใดที่ติดตามคลิปอยู่ยังบ่ทันได้มีใส่ก็ให้โทรมาสอบถามช่างบอยเด้อจ้า เบอร์โทรช่างบอย ศูนย์หกสอง สามสี่หนึ่ง เจ็ดสี่สี่หนึ่ง จ้า อู่ช่างบอยตั้งอยู่บ้านหนองโน ตำบลวังยาว อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามจ้า อ่า ผู้ใดสนใจก็ให้โทรมาสอบถามข้อมูลเบื้องก่อนได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปตอนไปฮอดบ้านลูกค้าดีกว่าจ้า ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปหลายๆจ้า ช่วงข้อของช่างบอยเพิ่นจะยาวประมาณเมตรหนึ่งจ้า ถ้าเกิดสั้นกว่านี้ มันจะใส่งานยากแล้วก็ช่วงเลี้ยวมันจะแคบค่ะ คันนี้กว้างอยู่เมตรเจ็ดสิบจ้า ยาวสามเมตร สูงที่เมตรหนึ่ง ราวบนถอดได้จ้า ฝาข้างเปิดได้ ฝาท้ายเปิดได้
เออ
นอกจากจะเปิดได้แล้วก็ถอดได้
นะ
อีกต่างหากจ้า กระทะเป็นกระทะใหม่เด้อค่ะ แต่ว่าช่างเพิ่นอยากจะพ่นให้มันแบบให้มันงามแหมค่ะ เพื่อจะเออกันสนิมไปอีกรอบนึง บ่แม่นกระทะเก่าเด้อจ้า เป็นกระทะใหม่ ขอบสิบห้าน็อตครบจ้า อ่า ใช้งานไปจักหน่อย ลูกค้าสามารถเปลี่ยนเป็นยางบรรทุกเลยค่ะ ยางเจ็ดร้อยไอที่ว่ามันมียางในพร้อมไหมคะ เราก็สามารถใช้ได้คือกัน แต่ว่ายางทุกคันที่ช่างให้ไปก็ใช้ไปก่อนจ้า จักปีหนึ่งจั่งเปลี่ยนก็ได้ ให้มันคุ้มจักหน่อยเนาะ ลูกค้าเพิ่นสั่งคาดดำจ้า ข้างนอกเป็นสีส้ม ข้างในเป็นกระบะเขียว
เราเปิดไม้เราเรา
ลักษณะของ
ถอดท้ายแล้ว
อู่ช่างบอยพ่วงเพิ่นจะออกแบบลวดลายประมาณนี้ค่ะ
ออกอย่างนี้ก็เปิดได้
ประมาณนี้
เวลาขนมันล็อกตรงนี้แน่นๆเด้อเนาะ
ช่างมาเพิ่นกำลังบอกวิธีการใช้งานลูกค้าจ้า
ล็อกตรงนี้แน่น มันก็อ้าออกจะแน่น ถ้าน็อตมันหลวมมันจะอ้าออกเวลา
ของอู่ช่างบอยพ่วงเพิ่นจะเป็นลักษณะนี้ค่ะแต่ว่าบางคลิปก็จะเป็น
มันมัน อะไรเขาเปิดเปิดท้ายหลังไหนแม่
อ่า ราวตรงก็มีแล้วแต่ลูกค้ามักเนาะค่ะเนาะ
แม่
แต่ลักษณะของช่างเพิ่นจะประมาณนี้ค่ะ
ตรงนี้
โดยรวม ฝาท้ายเปิดได้เวลารุ่นดำค่ะ เวลาเราใช้งานเราก็จะมีสลักข้างล่างปลดออกก่อนจั่งยกดัมค่ะ
แม่ครับตรงนี้
แล้วก็
ตรงนี้เป็นขึ้นมัน
มันหรือว่าสิ่งของที่เราบรรทุกมันก็จะไหลลงมา
จะจะถอดออกก็คือตอนที่เราไปขนไม้
สามารถถอดถอดฝาท้ายได้คือกันจ้า มันจะมีปิ่นล็อกอะดึงออก เพื่อเราจะเอาไปขนใหม่
เลย
เราบ่อยากเอาฝาท้ายไว้นำก็ถอดได้คือกันจ้า
ก่อนย้ำแล้วก็ เปิดฝาท้ายก่อน
คันนี้เปิดข้างได้ของอู่ช่างบอยค่ะ บ่ว่าจะเป็นรุ่นดำ รุ่นบ่ดำ ล้อคู่ ล้อเดี่ยว หรือว่าเป็นรุ่นตัวดำไฮดรอลิกค่ะ ก็สามารถเปิดข้างได้ แล้วก็ถอดราวบนได้ทุกรุ่นเลยเด้อค่ะ เพื่อความสะดวกของลูกค้าทุกๆคนค่ะ
ถ่ายไปลงยูทูบ
เฮ็ดให้มันใช้งานได้ง่ายๆค่ะ บ่เฮ็ดให้มันยาก
ต้องเปิด
ช่วงล่างเป็นเพลานิสสัน บิ๊กเอ็ม เด้อจ้า มันจะแข็งกว่ารุ่นอื่นๆ
แฟนเป็นคนสารคาม
อ่า จะใส่เหล็กรางน้ำหนาสี่เป็นตัวเซฟตี้ให้ส่วนให้รางน้ำหนาสามจ้า การเชื่อมของช่างบอยก็จะเสาตรงนี้จะเชื่อมเป็นแบบฝังค่ะ
จะได้รู้จัก
เพื่อให้ความมันแข็งแรงมันจะได้บ่บีออกนะจ้า
ที่ใช่มันรู้ที่
ขออภัยลูกค้าที่พูดภาษากลางเด้อจ้า คนรีวิวเว้าภาษาอีสาน ถ้าตรงใดบ่เข้าใจก็ให้โทรมาสอบถามช่างได้จ้าว่าคำนี้แปลว่าจั่งใด เพราะว่าอู่เราอยู่จังหวัดมหาสารคามค่ะ เราเป็น เราก็จะแบบเว้าภาษาอีสาน ภาษาบ้านเราเนาะ ของอู่ช่างบอยจะใส่แผ่นเรียบให้เด้อจ้าถ้าเกิด
ตัวล็อกล็อกกันตะบัดในตัว
เอฟ ซี คนใดที่กำลังจะสั่งหรือว่าลูกค้าคนใดอยากเปลี่ยนให้เป็นแผ่นลายเป็นหรือว่าจะเอิ้นว่าเป็นแผ่นตีนไก่ก็สามารถเปลี่ยนได้ค่ะ แต่ว่ามันก็จะราคาแพงกว่านี้ แต่รุ่นดำขอแนะนำให้เป็นแผ่นเรียบค่ะ เวลาเราดำมันก็จะได้บ่ได้แบบมีอิหยังสะดุดแหมค่ะ เหมือนเรามีพื้นรองเท้าอ่ะ มันก็จะกันลื่น แต่อันเนี้ยถ้าเรามีกันลื่นมันก็จะไหลยาก พอเฮ็ดงานให้มันใช้ง่ายๆและราคาของช่างบอยก็จะ
ผมเห็น เห็นไอ้ไอ้นี่เขาทำ
ก็จะบ่ขายแพงค่ะสามหมื่นหกพันบาท
ผมทำเห็นเห็นเห็นทำนะ จะเป็นที่เขาปล่อยโล่งนะ
ดั้มได้ค่ะ และก็สเปคออปชั่นเต็มแบบนี้
แต่ไม่ทำหนังไม่ใช่ครับ
ถ้าเกิดเอฟ
ทำทำให้มันกัน
ซีคนใดคิดว่ามันแพงก็ให้ลอง
ให้มันรับแรงส่วนกลางเลย
เปิดเบิ่งคลิปอู่อื่นๆก่อนก็ได้จ้า
แล้วยางอะไรก็ได้ยางเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับยาง
มักอู่ใดก็สั่งอู่นั้นเนาะ เราบ่ได้ว่ากันแต่ของช่างบอยเพิ่นขายประมาณนี้แล้วก็
ยางบรรทุกเลยใช่ไหมยางบรรทุกได้ ไม่จะใส่ยางเจ็ดร้อยก็ได้เพราะความสูงมันได้อยู่แล้ว
เฮ็ดให้มันสวยงามค่ะ
พวกยางเจ็ดร้อยที่สุด
มีกล่องเครื่องมือให้พร้อม
ใหญ่
มีที่ค้ำดั้ม
เก่าเยอะ ขอบสิบห้าใส่ได้
ขอบคุณลูกค้าทุกๆคนที่
ขอบขอบคุณใช้เปรียบ
เอ่อไว้ใจอู่ช่างบอยให้อู่ช่างบอยเฮ็ดพ่วงส่งให้นะจ้าขอบคุณหลายๆจ้า
ถ้าเป็นยางเต็มๆก็ประมาณก็จะพันกว่า